สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภู ชาแนลนะครับ วันนี้ผมมาที่นี่นะครับ ไม่รู้สถานที่ตรงนี้ชื่อว่าอย่างไรนะฮะ วันนี้ผมมากับผู้รู้นะครับ สถานที่ตรงนี้ชื่อว่าชื่ออะไรนะฮะ FC ครับ นี่ทางเข้านะฮะ FC ทางเข้ามานะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามานะครับ ผมเคยเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนั้นมากับพี่แดงนะฮะ FC ตอนนั้นอะสระนะครับแห้งอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นฤดูหน้าฝนเนาะนะครับ ฝนก็จะตกลงเม็ดมาแล้วแหละนะครับ จะมีรูปปั้นคล้ายๆบายศรีพญานาคอยู่นะฮะ FC ตรงนี้นะครับนะ มาครั้งที่สองแล้วนะฮะ วันนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนกล้วยเนาะ ทางไปกกตูมนะ FC นะครับ นี่ FC เดินเข้ามา ว้าว นะครับ ผมก็จะพามาพูดคุยกับผู้รู้นะครับ ตรงนี้สถานที่นี่มีประวัตินะ FC นะครับ เจอใครนะ สวัสดีครับพี่บ่าวนก อ้าว ที่นี่ที่ไหนนะ
อ่างเก็บน้ำห้วยอะทะ
อะไรนะ
อ่างเก็บน้ำห้วยอะทะ
อ่างเก็บน้ำห้วยอะทะ ฮะ
สะทะ
สะทะ อ๋อ นะครับ นี่ เคย ความเป็นมาเป็นอย่างไร
เพราะว่ามีห้วยลึก
ฮะ
ห้วยลึก
มันลึกนะ ความลึกนะ โอ้โห ลึกขนาดไหนนะ
ประมาณ 3 เมตร 4 เมตร
ประมาณ 3 เมตร 4 เมตรเนี่ยครับ ว่า 3 เมตร 4 เมตร สูงกว่าพี่บ่าวนกไหม ความสูงอะ ลึกกว่าเนี่ย ประมาณนี้ไหม
ลึกกว่า
ลึกกว่า ประมาณนี้เหรอ
ใช่
โอ้ ลึกกว่านั้นเลย
ใช่
นะฮะ ลึกมากนะครับ แล้วไม่เห็นมีใครมาหาปลาหาอะไรเนี่ย มันเป็นอุทยานเหรอ ยังไงอะ มันเป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหม
อ่างเก็บน้ำ
แล้วเขตอภัยทานหรือเปล่า
เขตอภัยทาน
ใช่ไหม
ใช่
การหาปลาหาอะไรอะ ไม่มี
มี
มี
ใช่
มีอยู่ แต่ทำไมเป็นเขตอภัยทานล่ะ
เขาจะตั้งให้
ฮะ
ตั้งให้ ตั้งชื่อให้
ตั้งชื่อให้ เนี่ย สมมุติว่ามาปล่อยปลาเนี่ย ก็มาหาปลาได้
ใช่
แล้วจะปล่อยไปทำไมนะปลาน่ะ
ต้องหากินให้ได้เมียชีวิต
ฮะ
หาเมียชีวิตของคนเรา
โอ้ โหอันนั้นตอนนั้นก็ถ้าเอาปลาจากที่หลังบ้านลุงมาปล่อยที่นี่ ก็มีสิทธิ์โดนเอาไปกินได้นะ FC เหมือนกันนะฮะโอ้โหซะงั้นเลยนะครับ
เพราะว่าเขา
สวยมากเลย เพราะว่า
ไอ้พวกหนูบอกบู
อะไรนะ
ดอกบัวนะ
ดอกบัว
ใช่
ที่ไหน
นู่น
อืม
มันใกล้
เนี่ยนะ
ใกล้อาโบขนาด
นะ
ที่ใกล้
นู่นน่ะนู่น
ที่ใกล้ใกล้หินยางของเขา
อ๋อ
ใช่
อันนี้มันยาวขนาดไหนอะ
อันนี้ หน้าครับหน้าเ
สุดสุดเนี่ยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็นู่นนะครับ มันก็จะติดวัดกกตูมนะ FC ไม่ไกล
วัดป่า
วัดป่าอะไรนะ
วัดป่า
ชื่อ วัดป่าอะไรนะ
ลุง
ฮะ
วัดป่าลุง
วัดป่าลุง นะครับ ตอนนั้นก็เป็นสะพานใช่ไหมพี่บ่าวนกเนี่ย
ไอ้
ฮะ คืออะไรเนี่ย
เขาเอา ถัง
เอาถัง
น้ำ
น้ำมา ฮะ
มาสอง อัน
อ๋อ อันนี้คือแบบว่าถังไอ้พวกใส่น้ำมันนะใช่ไหมลอยนะ
ใช่
ไม่จมน้ำนะ
ไม่
พี่บ่าวนกลองขึ้นไปดูหน่อย กล้าไหม
จ้า
<laughs> จริงเปล่านะฮะ นี่นะครับ ผมจะขึ้นไปดู นี่นะครับ อันตรายอยู่ หญ้ามันเยอะนะฮะ นี่นะครับ ข้างล่างมีพญานาคไหมคิดว่าไม่มีเหรอ
ไม่มี
มีแต่ปลา
มีงูใหญ่
งูใหญ่ งูอะไรครับ
งูผี
อ่ะจริงเหรอเล่าให้ FC ฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ข้างล่างนะครับ ในบ่อน้ำก็จะมีงูใหญ่นะครับ
เขา หลายคน เขาเห็นหลายคนอยู่
อ๋อ ประวัตินะครับ เขาเห็นหลายคนอยู่ว่า มันเป็นงูผี ใช่นะครับ เป็นลักษณะแบบไหน
นะญาโอยนาโอยนาญาอนาน
ตัวใหญ่ยาวสีอะไร
สีดำ
สีดำเลยนะครับ ใช่รูปปั้นนั้นหรือเปล่านะฮะ
ไม่ใช่
นะ
โอเป็นเต้น
ฮะ
โอเป็นเต้น
ตัวเป็นๆเลยนะครับ ใหญ่ยาวเนาะเป็นเจ้าหนองนี้ ใช่ไหม นะฮะ
เพราะว่ามีคนตาย
ตอนนี้อ่างเนี่ยมีคนตายเยอะ
ตายหนึ่งคน
ตาย4 คน
หนึ่ง
1 คนเนาะในอ่างเนี้ยนะครับ มีตาย1 คนนะครับ เนี่ยในอ่างเนี้ยนะครับ อ่างสะทะนะ ในอ่างสะทะนะครับ ตาย1 คนเขาเป็นอะไรตาย ลักษณะการตาย จมน้ำหรือว่า
น้ำ จมน้ำ
จมน้ำเหรอ
ที่เลือดไหลที่เลือดไหล
ขี่เรือไป ขี่เรือไปแล้วก็ ขี่เรือไปมันเรือล่มเหรอ
ให้อารมณ์ลง
กระโดดลงอ๋อกำลังหาปลาอยู่
ผู้หญิงหรือผู้หญิง
อ๋อคือยังไงผมไม่เข้าใจคือว่าขี่เรือไป แล้วกระโดดฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย
โดดลง
โดดลงน้ำ
เพราะว่าใช่เพราะว่ามีเพื่อนหนึ่งคน
ฮะ
มีเพื่อนหนึ่งคน
มีเพื่อน1 คนจมน้ำ
ใช่ ใช่
ใช่อยู่ใช่ไหม แล้วก็จะไปหาเพื่อน พอมุดลงไปแล้วไม่เจอเจอไหม เจอไม่เจอ แล้วเอาเพื่อนหายไปไหนก็2 คนสิที่เสียชีวิตนะ
ให้ คนหนึ่งต้องรอที่ทาง
อ๋อคนหนึ่งรอฟัง อ๋อเหรอ ก็คือเอาง่ายๆพี่เป๋านกผมก็งงพี่เป๋านกพูดอยู่ คือเพื่อนน่ะเขารอ ไปคนเดียวพายเรือคนเดียวใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะกระโดดทำไมสาเหตุคืออย่างไร
โดดเพื่อนร้องให้ร้องมานี่มานี่
ฮะ
เรียกมาหานี่มานี่มานี่ที่ร้อง
ผมไม่เข้าใจพี่พูด <laughs> คือพายเรือไปเพื่อนอยู่บนฝั่งใช่ไหม
ได้
เพื่อนอยู่บนฝั่งอะมานี่มานี่
ใช่โดดลง
อันไหนกันแน่พี่บ่าวนกหรือข้างล่างคนที่พายเรือเรียกบนฝั่งมานี่มานี่ใช่ไหม
คนอยู่บนเรียกคนขี่เรือ
อ๋อคนอยู่ข้างบนน่ะเรียกคนพายเรืออยู่อ๋อก็ว่ามานี่มานี่ แล้วเสียหลัก อ๋อผมเข้าใจละ <laughs> คนข้างบนเรียกมานี่มานี่พอหันไปปุ๊บเสียหลักนะแล้วก็ถลายลงน้ำใช่ไหม
ไหลลงน้ำ
แล้วก็จมน้ำ
จมน้ำ
อ๋อแล้วก็เพื่อนข้างบนบอกว่าช่วยมาไม่ทัน
ใช่
วิ่งมาไม่ทันก็จมก่อน
ต้องเรียกชาวบ้านมา
อ๋อโอ้ไม่ใช่ละข้างบนอ่ะเห็นว่าจมน้ำแล้วก็เพื่อนข้างบนก็ ไปเรียกชาวบ้านกว่าจะมาถึงก็
ใช่ เป็นร้อย
เรียบร้อยนะ FC นะครับก็จะเป็นหนองนี้ก็คือสรุปนะครับหนองอาสะนะฮะหรือมีงูผีนะครับ มีงูผีเนาะนะ สีดำใหญ่ยาวนะครับ ตัวเป็นๆเลยหลายคนเขาเห็นนะครับ เนาะ นะครับงูชื่อว่าอะไร
งูดำ
งูดำนะน้องงูดำนะ ไม่ได้ลบหลู่นะ ขออนุญาตขออภัยสถานที่นะฮะ นะครับผม ขอโทษกับสถานที่นะฮะ นี่นะครับ ก็ความเป็นมาของหนองอาสะนะครับ ก็มีคนตายหนึ่งคนนะครับ เป็นผู้หญิงนะ วัยเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
ไอ้นาน รุ่นนาน 9 ปี
ฮะ
9 ปี
อ๋อ อันเด็กๆ เลย อ๋อ เด็กๆ นะฮะ FC ถึงว่าแหละนะครับ เด็กน้อยอยู่นะฮะ ก็เสียชีวิตอยู่ที่หนองนี้นะครับ FC นะครับ ก็นานแล้ว ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ก็ความเป็นมาอย่างนี้นะ FC นะครับ นะฮะ ก็วันนี้ก็มีผู้รู้นะครับ พี่บ่าวนกนะครับ เป็นผู้รู้แล้วก็แนะนำแล้วก็เล่าประวัติความเป็นมาของดั้งเดิมของสระน้ำนี้คือหนองน้ำเนี่ยครับ อาสะนะฮะ ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่บ่าวนกมากๆ เลยครับ สำหรับวิทยาทานนะครับ ขอบคุณมากครับ นำเป็นความรู้ด้วยเนาะนะฮะ นี่นะครับ จะให้ดูบรรยากาศเลยนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับพี่บ่าวนกสองคนนะฮะ ก็ฝนก็โปรยปรายลงมานะครับ นี่นะครับ เอามอไซค์มานะ FC ก็ทางที่เส้นที่จะไปกกตูมนะฮะ ขอบคุณมากครับผม ขออนุญาตลงคลิปครับ